วันนี้ดันด้นไปนะครับช่อง YouTube รวมถึงFacebook ดันด้นไปนะครับพาคุณมาสัมผัสกับตัวนี้ครับ XL7 ใหม่นะครับเป็นรถที่เรียกว่าเป็น crossover นะครับ หลายครั้งหลายครานะครับมีคนสงสัยว่ารถ crossover มันมีอรรถประโยชน์ให้อะไรที่มากกว่าเดิมบ้าง แน่นอนครับวันนี้ไลฟ์สไตล์ของการขับรถ crossover จะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีจำได้ไหมครับครั้งที่แล้วนี่เราทำคลิปไว้อันหนึ่งเราพูดถึงข้อดีข้อเด่นของตัว XL7 แต่ครั้งนี้ครับเด็ดดวงมากกว่าอย่างที่เกริ่นไปครับด้วยความที่เป็นรถ crossover มันจะทำให้คุณเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับการใช้ชีวิตกับครอบครัวกับตัวคุณเองกับวันหยุดพิเศษของคุณ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าตัวของ XL7 ตัว crossover คันนี้จะให้อะไรกับคุณได้บ้างครับ
วันนี้ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางเพื่อเป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่ท้าทายไปกับ Suzuki XL7 Multi Dynamic Crossover ครับ โดยปัจจัยหลักที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง สามารถไปได้ทั้งใกล้และไกลในทุกสภาพถนน ซึ่งตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ชีวิตยุคใหม่ และเพื่อเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ในแบบฉบับของรถ crossover ที่ยังคงจุดเด่น Multi Dynamic Crossover ภายใต้แนวคิดที่ว่า ThinkXL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร และเส้นทางที่ท้าทายที่สามารถลุยได้แบบสบายๆ จุดหมายปลายทางที่สามารถสะท้อนความเป็นไลฟ์สไตล์ผ่านตัวรถ Suzuki XL7 ได้อย่างลงตัว และด้วยมิติรถของ XL7 ถูกออกแบบมาให้มีความสูงขึ้น พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน ในแบบรถยนต์ crossover อย่างแท้จริง